สวัสดีค่ะ มาพบกับ yaya อีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้มาอยู่บนเขาวัวของบรวิทย์นะคะ พอดีว่าพี่สาวแล้วก็พี่เขยนะคะมาปิกนิกบนนี้นะคะ yaya ก็เลย แอบตามมาด้วยนะคะ ก็คือแอบมาขอข้าวเขากินนั่นเองนะคะ ข้าวเย็น แล้วก็มี วันนี้มีห้าห้าคนแล้วก็มีเด็กๆอีกประมาณหนึ่งสองสามสี่ประมาณอีกสี่ถึงห้าคนนะคะ แล้วก็คืนนี้พวกเราก็จะนอนกันที่นี่ด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูเด็กๆ แล้วก็พาไปดูมื้อเย็นของเรากันค่ะ อากาศดีมากตอนนี้ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ yaya เพิ่งมาถึงเลย มากับน้องนินจากับน้องเวกัสนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์กันมา อัดมอเตอร์ไซค์กันมา ส่วนพี่สาวแล้วก็พี่เขยนะเขาก็ขี่รถยนต์มากันนะคะ แล้วก็อีกคันนึงก็จะเป็นเพื่อนของพี่เขย yaya นะคะนี่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเต็นท์ใครน่าจะเป็นเต็นท์พี่สาวหรือเปล่า ดีเทล ดีเทลอยู่ไหนแล้ว
เข้าเต็นท์กันหมดละ
อันนี้เต็นท์ใคร อันนู้นเต็นท์ใคร อ๋อ
นอนนี่แม่
นอนค่ะหนูจะนอนเนี่ยแหละ ผูกเปลตรงนี้
หลังใหญ่แน่
หลังนี้หลังใหญ่เลยเหรอ
เหมือนอันนี้เป๊ะเลยเท่านี้เลย
อ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูผูกเปลนอนตรงนี้เลย
โอ้หนาวนะ นอนในเต็นท์ดีกว่า
นอนบ่อยใช่ไหมนอนเปล
แต่ถ้านอนเปลก็โอเคอยู่ ไม่มีเน็ตอีกแล้วดูไปเล่นที่นอนแล้วนะ
นี่เลยค่ะ หมูกระทะนะคะ ไม่รู้ใครเลี้ยงนะคะ yaya ก็แอบมาขอกินด้วยเลยนะคะ
อะไรนะไม่มีเน็ตอีกแล้วก็ไปไกลขนาดนั้นจะมีเน็ตได้ไงล่ะดีเทล ดู
เด็กๆก็เล่นกันอยู่นี่
ก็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 กำลังกำลังกองแงงกองกำลังกองแงง
สนุกใหญ่เลยนะ
พี่ทือนเดิน
นี่ก็อีกเต็นท์หนึ่ง
น่าเว้ย
เอาแล้วทำไมสองคนนี้ทำไมสามคนนี้มาอยู่ในนี้เลยล่ะ อันนี้เต็นท์ดีเทลเหรอ ดีเทลนอนนี่เหรอ
ยังยังเอาอ่ะ
ฮะ
น้าของใคร
ดีเทลนอนนี่เหรอ เอาเอารองเท้าออกมาข้างนอก ดีเทลนอนนี่เหรอ อันนี้คือที่นอนดีเทลเหรอ
ใช่ นี่คือที่นอนพ่อพ่อกับพี่เดลกับพี่เดล
อ๋อ อ๋อ
นี่ ซีรีส์มากอ่ะ
นี่เลย โหเต็นท์สวยเชียว
อุ้ย ซีรีส์มากเลย
อ่ะ เดี๋ยวย่าจะขอไปกินหมูกระทะกับทุกคนก่อนนะคะ ก็คือ หิวแล้วเหมือนกัน อู้ พระอาทิตย์จะตกดินแล้วตอนนี้
สองร้อยห้าสิบโลนึงไง
โอ้ยระวังนะ
กินน้ำแดง
กลัวไปก่อน เออกำลังมากำลังมาย่อม
กินกันไปสักพักนะคะ พี่นิดกับครูสันมา
กูยังไม่ได้กินกูยังไม่ได้กิน
แล้วก็น้องยงก็มาแล้วนะคะ แต่ว่ามาดูวัวให้วรวิทย์
ขนาดใหญ่หน่อยนะเท่าเท่า
เราจะพาไปดูวัว
น้ำที่เรา น้ำที่คิดอ่ะ
นี่เลยค่ะหนึ่งตัวอยู่นี่ หนึ่งตัวอยู่นี่แล้วก็ไหนอีกอะ ก็จะอยู่ข้างข้างล่างนู้นนะคะ ไม่เห็นน้องยงละ แล้วดูท้องฟ้า
โอ้ย
ท้องฟ้าสวยมาก
คุยกันงงๆข้างๆโรงเรียนว่าฮะที่ไหนวะซอยโรงพยาบาล ที่ไหนได้แม่
โอ้ ตอนนี้พระอาทิตย์ตกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค yaya จะขอไปกินต่อแล้วค่ะ
มามานั่งนั่งนะ
อ่ะ ตอนนี้ก็มาเพิ่มสองคนนะคะ ก็ จะเพิ่มอีกเตาหนึ่งแต่ว่า ไม่ได้เอาเตามาจากบ้านนะคะ ก็จะ
วางแล้วก็เอา
หาวิธีกันว่าจะทำยังไง
ถ่านนะเอาเอาถ่านนะนะสัน แต่เอาไอ้นี่ย้ายออกหน่อยพวกเราจะได้มานั่งใกล้ๆกันหน่อย
ย้ายย้ายอีกแล้ว
เออไม่ไม่ไม่ไอ้พวกนี้ย้ายเยอะเดี๋ยวค่อยมาก่อตอนคืน
มันหนาวนะ
เออจะอยู่ดึกไงก็เลยว่าเอาอันนี้มาก่อ
ไม่มีวี่แววว่าจะหนาวเลย
กระตุ้นหนาวอยู่เลย
นี่เลย เตาสองของเราก็ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ
อะไรยาก เดี๋ยวนะ
แล้วดู
เป็นไรไม่เป็นไร
ใช้ท่อนไม้ท่อนใหญ่มาวางไว้นะคะ
นี่นี่เอา ไม่เป็นไร
ไม่ใช่
เปิดหรือยัง
อ่ะ
ล้างมือก่อน
อ่า โอ้โหไม่น่าเชื่อนะว่าจะ คืนคืนนี้ไม่นอนนี่เลยอะ
ไม่ค่อยสบาย
หมายถึงไม่สบายตัวเหรอ
เป็นหวัด
อ๋อ
นิดนิด
นั่งกินกันมาสักพักนะคะ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้ว ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ นี่เต็นท์นี้ก็คือเด็กๆเนี่ยเล่นกันอยู่นะคะ เจียวเจ้าเจียวเจ้าอยู่นู่นนะคะ yaya จะพามาดูพระจันทร์เต็มดวงค่ะทุกคนสวยมากอ๋อเนี่ยนะคะ ตรงวิบวับวิบวับเนี่ย อันนี้จะเป็น เอ่อกระท่อมของชาวบ้านนะคะ เขามานอนไล่กัน นี่พระจันทร์อยู่นี่เต็มดวงเลยค่ะสวยมาก มองด้วยตาเปล่านะคะ สวยมากแต่ว่าในกล้องมันไม่ค่อยชัดทำไมมันเบลออย่างเงี้ย มันไม่โฟกัสเหรอ นี่นะคะก็จะยังมีเมฆอยู่รอบๆด้วย สวยมากมองด้วยตาเปล่าทุกคนตาเปล่าสวยมาก พระจันทร์เต็มดวงเลยนะคะ เดี๋ยวย่าก็จะไปนั่งกับพี่ๆเขาต่อแล้ว คืนนี้อีกยาวไกลนะทุกคน <laughs> อ่ะเรื่องเอ่อการนอนเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันเนาะ ตรงนี้จะเป็นกระท่อมของไอ้บ้านที่วรวิทย์มาสร้างไว้ แต่ว่าเอ่อลมมันแรงมากเลยไม่รู้จะนอนเปลได้หรือเปล่านี่ยากกำลังคิดว่าจะมาปลูกเปลตรงนี้นะทุกคนนี่นี่เดี๋ยวยาจะนอนในนี้เอาเปลมาผูกกับเสานี้แล้วก็เสานู้นนะคะ แล้วก็นอนในคอกในคอกเล็กๆนี่ แล้วก็พี่สาวเขาก็จะนอนใกล้ๆอยู่ตรงนี้ คิดว่าจะนอนตรงนี้นะคะ น่าจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีแล้วกัน ถ้าหนาวเกินไปลมแรงเกินเนี่ยก็อาจจะแบบกางเต็นท์นอนนะไปนอนในเต็นท์แทน สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เมื่อคืนก็คือกินน้ำเยอะไปหน่อยนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อให้ทุกคนได้ดู ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วค่ะ ยังไม่มีใครตื่นนะคะ บรรยากาศก็ไม่หนาวมากเท่าไหร่ยามนี้ถอดเสื้อนอนได้นะคะอุ้ยได้ยินเสียงใครเนี่ยเสียงเด็กๆหรือเปล่า เดี๋ยวจะเดี๋ยวพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> เดี๋ยวย่าจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆสักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะย่ามีหลังคาด้วย โอ๊ย ใครตื่นแล้ว <laughs> นี่น้องเดลต้าตื่นแล้วนะคะ
ได้ตื่นมาฉี่หนึ่งรอบแล้ว
อ่าเมื่อกี้
แล้วก็กลับไปหลับต่อ
โอเค
แล้วก็เพิ่งตื่นอีกรอบนึง
<laughs> นี่ดูบรรยากาศรอบๆไปเดี๋ยวออกไปข้างนอกกัน นี่เลยค่ะ ผ้าใบของพี่เขยกับพี่สาวนะคะ เมื่อคืนก็เอามาทำหลังคาให้ยาย่านะคะ ก็เลยหลับสบายทั้งคืนเลย นี่เลยค่ะ ที่นอนยาย่านี่เลย ดู น้ำค้างเต็มเลย เห็นไหมเนี่ย นี่เลยค่ะทุกคน น้ำค้าง น้ำค้างเกาะเต็ม น้ำค้างลงเต็มเลย ตรงนู้นเนี่ยเป็นเพื่อนของพี่เขยยานะคะ สามคนพ่อแม่แล้วก็ลูกชายหนึ่งคนดูพระจันทร์ พระจันทร์ยังเต็มดวงอยู่เลยนะคะ บรรยากาศก็หนาว ออกมาพอออกมาข้างนอกเนี่ยหนาวนะคะ แต่ก็ถึงถือว่าไม่หนาวมากเท่าไหร่ ส่วนเต็นท์นี้ก็คือพี่สาวพี่เขยแล้วก็ลูกชายสองคนนะนี่สี่คน อุ้ย ฝั่งนู้นก็ มีหมอก นิดหน่อย บนยอดเขานู้นเลย เดี๋ยวญาจะให้ดูข้างในนะคะนี่ โอ้ นี่เลยค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย นอนสบายนะคะ แต่ว่า เออมันติดพื้น <laughs> มันติดพื้น ตอนแรกก็คือตั้งใจจะนอนตรงนี้ค่ะทุกคน จะผูกตรงนี้นอนนะคะ แต่ว่า อืม เขาเรียกว่าอะไร บริเวณรอบๆเนี่ยมันกว้างเกินไปนะคะ yaya มาคนเดียว yaya เนี่ยนอนเปคนเดียวนะคะ ก็เลยคนอื่นคนอื่นเนี่ยนอนเต็นท์หมด ก็เลยมาหาที่แคบๆนะคะ <laughs> มาหาที่แคบๆแบบนี้นอนคนเดียวนะคะเนี่ย
เออแต่ว่าที่แคบๆก็อุ่นดีนะ
ใช่ อุ่นดีเลย <laughs> ตื่นเช้ามากสองคนนี้นอนดึกตื่นเช้านะคะ นี่ถือว่าต้องขอบคุณพี่สาวกับพี่เขยนะคะนี่ที่เอาผ้าใบมา
แล้วก็อยู่ต่อ
ทำเป็นหลังคาให้ฮะ
เสร็จแล้วก็อยู่
อืม นี่เลย
นี่จ้ะ ทำไมนะแต่ว่าทำไม
ไม่งั้นนี่หนาวตายอยู่ในนี้แน่ๆ
แต่ว่าทำไมหน้าหน้าหน้าหนาวนี่ทำไม
นี่เลยวัววรวิทย์ ตอนเช้ามืดก็คือ เอ่อ ตัวเนี้ย ตัวนี้กับ ไม่แน่ใจว่าอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนนะคะ มันขู่กันเขาเรียกว่าอะไร มันขู่กันอยู่หรือเปล่า ขู่ขู่อย่างเงี้ยดู <laughs> ขู่กันอยู่ตัวนี้กับตรงนู้น แต่ว่าไม่เห็นตัวนู้นนะ ไม่รู้อยู่ไหน ขู่กันเสียงดังมาก มันทะเลาะกันหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ตั้งแต่เช้ามืด อู้ย พระอาทิตย์ก็ จะขึ้นละ แต่ว่ายังไม่เห็นนะ <laughs> เห็นแต่ก้อนเมฆแดงๆนะคะ ก็ถือว่าหนาวนิดหน่อย ไม่ถึงกับหนาวมาก ก็คือ วรวิทย์เขาไม่อยู่เนาะ yaya ก็เลย แอบหนีมานอนกับพี่สาวเขาบนเขาวัวนะคะนี่ <laughs> ไม่ได้ไปเที่ยวก็มานอนบนเขาวัวไปก่อนนะคะ เด็กๆก็คือไม่รู้จักหนาวกันเลย ดูสิเนี่ย
ก็ไม่หนาวต่อ
<laughs> ไปไหนละนี่ จะไปไหนจ๊ะ ไปเดินเล่นไหม นี่เลยค่ะ วัวอีกตัวหนึ่งคิดว่าคาดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะคะ ที่
อ้าว
เมื่อคืนเนี่ยมันขู่กันกับตัวแดงๆตรงนู้นที่
อัน
ตอนเช้านะ
อันนี้คือวัวเหรอ
yaya ถ่ายให้ดูใช่นี่
ทำไมวัวดำจังอ่ะ
ใช่วัวสีดำไง
สีดำ
ใช่ครับ
ต้องทาสีดำ
ต้องทาสีดำ
อันนี้สีดำ
เออ
แล้ว
นี่เลยค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็ตื่นกันหมดแล้วนะคะเหลือ เออเหลือพี่เขยนะคะ ยังไม่ตื่นเพราะเมื่อคืน ไม่ใช่นอนดึกนะคะ นอนเช้า <laughs> yaya ก็คือไม่ได้นอนเหมือนกันเลยนะคะ
เดี๋ยวตื่นมาตอนเช้ามาก
นอนก็เหมือนไม่ได้นอนนะคะ ตื่นมาตอนเช้ามากเลยล่ะจ๊ะ พระอาทิตย์ก็จะขึ้นฝั่งนู้นแล้วดูท้องฟ้าสวยมาก
เฮ้ยเฮ้ย แรงมาก
อะไรจ๊ะ โอ้โห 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 เดี๋ยวเวียนหัวนะ นี่น้องดีเทลก็อยู่นี่นะคะ น้องเดลต้ากับน้องแทนไทยก็อยู่ในเต็นท์กัน เล่นของเล่นกันอยู่ในเต็นท์นะคะ วิ่งไปนู่นละ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งนะคะ แดดออกแล้วค่ะ นี่ พี่ๆเขาก็นั่งพิงไฟกันอยู่ข้างนอกนะคะ yaya ก็เข้ามานอนในเปลกับน้องดีเทล ก็คือน้องทำอะไรไม่รู้นะ <laughs> เล่นเกมเล่นเกมอะเล่นเกมอะไรไม่รู้
เล่น
yaya ไม่รู้จักเลยนะ
ผิด ผิดด้าน
อ่ะ เดี๋ยว yaya ก็จะลุกนะคะ ไปเก็บปงเก็บเปลแล้วก็จะกลับบ้านนะ เพราะว่า ต้องไปเลี้ยงหมูแม่อีกนะคะ หมูแม่อยู่ที่บ้าน แต่หมูแม่ไม่มีอะไรกิน เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่นะคะ
อื ม
ส่วนพี่ๆเขาเนี่ยเขาก็จะอยู่ตรงนี้อีกสักพักหนึ่ง
สอง สา ม
แล้วก็เดี๋ยว
อื
สายๆก็
ม
น่าจะกลับกันหมดนะคะ
สี่ละ สี
<laughs>
่
ไม่สนใจอะไรเลย
ห้า
เจ็ดโมงครึ่งนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเรียบร้อย นู่นเลย แต่อากาศก็ยังเย็นๆอยู่นะคะตอนนี้ yaya ก็เก็บข้าวของ yaya เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าผ้าใบนั้นมันยังเปียกอยู่ ให้มันตากแดดให้แห้งก่อนละกัน เดี๋ยวพี่สาวกับพี่เขยค่อยเก็บแล้วกันนะ yaya ก็จะหนีกลับบ้านละ จะไปเลี้ยงหมูแม่นะ หมูแม่น่าจะหิวข้าวแล้วตอนนี้ นี่ ช่วงนี้บนเขาวัวเนี่ยไม่ค่อยมีหมอกนะคะ นานๆทีถึงจะเจอหมอกทีหนึ่งอย่างนี้นะคะทุกคน ก็ทริปนี้ก็คือ พี่เขยพี่สาวเนี่ยเขาพาเพื่อนไปปิกนิกบนเขาวัวนะคะ yaya ก็เลยแอบตามไปด้วยนะคะ ก็เมื่อคืนก็นอนหลับสบายใจเลยนะคะ อากาศเย็นสบาย ไม่หนาวไม่ร้อนเกินไปนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนชิลๆนะคะ นอนดึกตื่นสายไม่ใช่ นอนเช้าตื่นสายนะคะ <laughs> นี่เลยวิวก็จะประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยาก็จะขอตัวกลับบ้านก่อนเลยนะคะ ก็ ทริปนี้ก็คือมานอนบนเขาวัวหนึ่งคืนนะคะ กับพี่เขยพี่พี่สาวแล้วก็เพื่อนๆของ พี่เขยนะคะ ก็เดี๋ยว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยละกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย